อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ พ้อกันเช้าวันที่ หกนะครับ มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้าครับเอาถือว่าสวัสดีปีใหม่ครับ ว่าท่านได้ลาได้สวยดอกครับผ่านมาบ่กี่มื้อ เอามื้อนี้ครับรถไถน้อยจ้าวแรดดงก็สิมานำเสนอ การ ถอด กระถางนะครับแบบพิมพ์กระถาง ปูนเปลือยจ้าวแรดดงนะครับชื่อเดียวกัน นะครับ แบบคางหมูครับที่ถอดให้เบิ่ง นะครับเอา ก่อนอื่นกับผมปฏิภามาเบิ่งกิจการของพ่อใหญ่เปียกนะครับเด้อนี่แหละครับ ซุ้มนี่ถอดแล้วครับนี่นี่เออแสงเนี่ยนะครับเด้อ อันนี้แบบแบบล่างหมูครับนี่นี่ล่างหมู ครับอันนี้แบบลูกเต๋าครับยี่สิบคูณยี่สิบนี่ ครับแบบลูกเต๋ายี่สิบคูณยี่สิบ สวยงามครับ พิมพ์นิยม นะครับอันนี้แบบลูกเต๋าเหมือนกันครับนี่ แบบลูกเต๋าสามสิบคูณสามสิบครับนี่นี่ นะครับ แบบลูกเต๋าสามสิบคูณสามสิบ อันนี้ก็คือ แบบคางหมู สี่สิบ คูณสามสิบ นะครับ อันนี้ลูกเต๋าหัวตะถอดครับสวยงามครับ นี่คือกิจการของพ่อใหญ่เปียกนะครับเด้อ สนใจกระถางหรือแบบพิมพ์ก็โทรมาครับ ศูนย์แปดสี่ เจ็ดสี่สามห้าศูนย์ห้าหก นะครับ กระถางปูนเปลือยจ้าวแรดดงนะครับเออเริ่มไปครับก็มีอีกแบบหนึ่ง นะครับ แบบรางหมูบานนี่ สามสิบคูณนี่ครับโอ้เดี๋ยวซองแน่ครับขอโทษ แบบรางหมูครับนี่ สามสิบคูณหนึ่งเมตรครับนี่ นี่โอ้แดดน้ำมือเศร้าครับขอโทษหลายๆเด้อ นี่ครับ ยี่เอ่อสามสิบคูณหนึ่งเมตร ครับสวยงาม นี่ครับ ยี่สิบคูณโอ้โทษครับสามสิบคูณหนึ่งเมตรครับ แล้วก็มีแบบร่างหมูคือกันครับ อ่ายี่สิบคูณ นี่ครับ ยี่สิบคูณห้าสิบเซนติเมตรนี่ครับนี่ ครับ มียี่สิบนี่ครับความกว้างความสูงก็ยี่สิบยาวห้าสิบเซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็แบบลูกเต๋า ยี่สิบคูณยี่สิบครับ สวยงามครับ ที่ผมเฮ็ดมานี่เฮ็ดใส่ส่วนมากคนที่นิยมครับ คนนิยมเอา ต่อมาผมสิพาถอดให้เบิ่งครับบาดนี้ ถอดแบบพิมพ์ กระถางปูนเปลือยจ้าวแรดดงครับนี่ครับอยู่ใกล้นี่ นี่ ท่านผู้ชมก็ติดตามก็อยากเห็นนะครับถอดแบบใด การถอดนี่นะครับตา แบบพิมพ์กระถางจ้าวแรดดงอันนี้แบบคางหมูครับ วิธีถอดกันง่ายๆครับ เพียงแค่ นะเอาไม้หรือเหล็กครับ นี่ มาห้อง นี่ครับ ไม้ก็ได้ไม้ก็ได้หรือเหล็กก็ได้มาห้องปลายสกรูปลายน็อตนะครับ อ่าทั้งสองข้าง นี่ครับ ปลายน็อตทั้งสองข้างครับนี่นี่ ปลายน็อต ห้อง ห้องเฮ็ดหยังล่ะพ่อใหญ่เปียก คือระบบการถอดแบบพิมพ์ กระถางปูนเปลือยจ้าวแรดดงของพ่อใหญ่เปียกนี่ครับสิอาศัยน็อตตัวนี้ครับ อ่า อาศัยน็อตในการ ดันแบบพิมพ์ด้านในขึ้น แล้วก็ยกออกเลยครับ นี่ครับ น็อตตัวนี้ก็สิไปกด กระถางนั่นแบบพิมพ์กระถางข้างนอก อ่าเมื่อน็อตกดลงแล้ว กระถางแบบพิมพ์ชั้นในมันก็สิยกขึ้นเขาก็สามารถที่ ยก อ่าข้านตัวนี้ครับแบบแบบทั้งในมันนี่ได้เลยครับเอา อ่าผู้ซอยตากล้องเอามา เป็นอันนี้แท่ในบาทนี่ เอาเบิ้งครับเด้อ นี่ครับวิธีเฮ็ดบาทนี่ นี่ครับ อ่าเวลาหมุนสกรูลงนี่ครับต้อง ต้องหมุนลง ต้องหมุนลงทอๆกันครับสมมุติว่าทั้งนี้สามรอบหนึ่ง สอง สาม ทั้งนี้ก็ต้องสามรอบเพื่อกันครับหนึ่ง สองสาม แล้วก็มาเริ่มทั้งนี้อีก หนึ่งสองสามทั้งนี้อีก หนึ่งสองสามนั่นเห็นบ่ครับ เมื่อขันสกรูลง อ่าน็อตตัวนี้มันก็สิดัน ขอบกระถางด้านนอกนะครับขอบแบบพิมพ์กระถางด้านนอก ด้านในมันก็สิยกขึ้นครับ หนึ่งสองสามนั่นครับขึ้นแล้ว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามพอมันขึ้นแล้วจักหน่อยประมาณเส้นหรือสองเส้นเขาก็จะสามารถยก แบบพิมพ์ด้านใน ได้เลยครับ หนึ่งสองสามนั่นครับใกล้สิได้แล้วครับ ได้แล้วครับบ้านนี้ เอา สิยกยกนะครับเด้อบ้านนี้เด้อ น่าง่ายบ่ครับ สวยงามคมกริบเลย ครับ ครับสวยงามครับคมครับเรียบมั่น ต่อมาก็มา เอาด้านนอกออกครับบ้านนี้ ตีคลิปลัดนะครับนี่ครับนี่ นี่คือคลิปลัดนะครับเด้อนี่ด้านนอกตีขึ้น นี่ ง่ายๆครับ ผู้ใดซื้อไปโอ้โชคดีครับเอามาบ้านทั้งนี้ครับ นี่ นี่ครับเป็นเงินเป็นคำครับ อ่าผู้ใดมีอาชีพเสริมก็แล้วก็ยกออกเลยครับนี่ นั่นครับ ยกออกแล้ว นั่นเห็นบ่ครับ เรียบมั่นสวยงาม นะทั้งนี้ออก เสร็จแล้วครับเขาก็แต่งหน่อยๆตั้งแต่ ฟองอากาศเท่านั้นแหละครับ ปากมันก็ได้แล้ว เอากระดาษทรายขัดแต่งจักหน่อย ก็พอ นะ เอา เป็นยังไงครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม ง่ายบ่ครับ การถอดแบบพิมพ์ กระถางปูนเปลือยจ้าวแรดดงนะครับ แบบคางหมูเฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับ ง่ายๆครับสวยงามนะครับ เอาคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับขอขอบคุณหลายๆท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามที่บ่ทิมบ่ปลาพ่อใหญ่เปียก มื้อนี้ก็ ตอนนี้ก็สิถ่ายบรรยากาศทั่วไปของ กิจการพ่อใหญ่เปียกครับนี่ กำลังเต็มอยู่ครับเฮ็ดเต็มอยู่ทุกแบบละแบบลูกเต๋าขนาดเล็กขนาดใหญ่ แบบล่างหมูแบบข้างหมู ครับมีหลายขนาด นะ พร้อมที่ส่งลูกค้าครับ กับ นะกับแบบพิมพ์นำเอา สนจิตสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ สาม ห้า ศูนย์ ห้า หก พ่อใหญ่เปียกครับเอาขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ